สวัสดีครับ ตอนนี้หอยขมนะครับที่ผมเลี้ยงอยู่ใน บ่อซีเมนต์นะครับผม บ่อซีเมนต์ตอนนี้ ก็ได้ทำออกแม่แพร่ลูกหลายแล้วครับ ตอนนี้ ครับ บาดนี้ก็ ผมก็สิทำการขยายบ่อนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ออกลูกหลายนะครับ ขยายบ่อเพื่อสิเอาไปเลี้ยงในกระชังนะครับผม เลี้ยงในกระชัง ขึงกระชังไว้ เตรียมไว้ ก็สิ ครับ เอาหอยขมนะครับผม หอยขมที่เลี้ยงไว้นะครับ ที่มันเกาะอยู่นำขอบนี่ครับ ครับ เอาไปปล่อยไว้ในกระชัง เพราะว่า ถ้าเพิ่น อยู่นำกันหลายแน่นเกินไปนี่ มันสิเฮ็ดให้หอยขมบ่ใหญ่นะครับผม ครับ ถึงจะให้อาหารเต็มที่มันก็บ่ใหญ่นะครับ ดีบ่ดีน้ำจะเสียนะครับผม แล้วเขาก็สิแย่งอากาศกันนะครับ ก็เลยต้องขยายบ่อ เอาไปทางล่างครับ ครับ เลี้ยงในกระชัง ครับ เลี้ยงในกระชังนี่มันก็สิ พื้นที่กว้างมันก็สิใหญ่ไวกว่ากันนะครับผม มันก็สิใหญ่ไวกว่า แล้วมันก็สิ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับผม แล้วก็มันก็สิ เลี้ยงในกระชังนี่มันก็สิป้องกัน การเข้าไปกินของศัตรูหอยขมได้นะครับ ปลาดุกปลาข่อจั่งซั้นนะครับ มันกินหอยขม อันนี้ บาดเวลาเก็บมันก็สิเก็บง่ายกว่าเลี้ยงปล่อยในบ่อดินนะครับ ปล่อยในบ่อดินมันอาจจะมีศัตรูมากินมัน แล้วก็เวลาเราสิจับมันก็สิจับยากนะครับ บ่คือในกระชัง ครับผม อันหอย อัน หอยขมนี่แพร่ไวอยู่ดอกครับผม บ่ ปล่อยลงไปจักโลก็พอนะครับ เดี๋ยวบ่โดนนะครับ 3 เดือนก็สิเต็มแล้วครับ ในกระชังนี่ โยนลงไปโลด ลงน้ำ นะครับ เพิ่น เกาะอยู่ตามต้นผักบุ้งนะครับ ถ้ามันแน่นหลายมันก็สิบ่ใหญ่นะครับ ขยายออก เป็นขยายกิจการครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวมื้อใดที่มันเจริญเติบโตหลายๆ เต็มกระชังแล้วผมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ